อ่ะละครเรื่องนี้
เล่นเป็นยังไง
เวียงร้อยดาวใช่ไหม
โดนัทเล่นเวียงร้อยดาวนะคะ ก็เรื่องนี้จะเล่นเป็นผี แล้วก็เล่นตั้งแต่เป็นสาวแล้วก็ตาย แต่พอเป็นผีก็ยังเป็นสาวอยู่ดีใจมาก ก็เป็นเป็นการได้กลับมาทำงานกับกับพี่ออฟพี่แดงอีกครั้งนะคะ แต่คราวนี้จะเป็นพี่สถาพรกำกับค่ะ
ผีผีดุร้ายหรือว่าผีอะไรคะ
คือตอนเป็นคนเนี่ยตัวตัวที่โดนัทเล่นคือเวียงแก้ว เวียงแก้วแบบถูกกระทำต่างๆนานาถูกแกล้งจนสุดท้ายเนี่ยถูกข่มขืนสามีก็เข้าใจผิดไม่รักอะไรเงี้ยแล้วพี่แล้วบรรดาเมียก็ส่งเชือกไม้ผูกคอตายแล้วก็เราก็เลยทำแต่ก่อนตายเราก็เหมือนแบบอาฆาตแค้นอะไรเงี้ยก็เหมือนบอกตัวเองไว้ว่าจะกลับมาแก้แค้นก็ก็ก็เลยวิญญาณก็ไม่ไปไหนแล้วก็แบบรอเวลากลับมาแก้แค้นอะไรเงี้ย
ผีน่ากลัวหรือสวยคะเรื่องนี้ที่ต้องเล่น
มีทั้ง part ที่แบบสวยแล้วก็มีไปถึง part ที่แบบน่ากลัวค่ะแต่ว่าไม่ได้แต่งเอฟเฟกต์เละอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นผีแบบคือพอเราผูกคอตายแล้วเนี่ยบรรดาเมียเมียเนี่ยเมียเมียหลวงเมียหนึ่งเมียสองเมียสามก็ยังไม่ยอมก็ไปถ่วงน้ำ แล้วก็จะเป็นผีแบบเปียกๆนิดนึง <laughs> ชื้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่อคือพี่ พี่ถาเองพี่ออฟพี่แดงเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาอยากให้เราดูเป็นผีเหมือนผีสมัยก่อนอะ ผีคลาสสิกที่แบบก็เป็นคนเนี่ยแหละเออคิดแบบคนแต่ว่าเราแค่ตายไปแล้วแล้ววิญญาณไม่ไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
บอกบทดีมาก
พอดีมากแล้วก็หนักใจมากว่าไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงเพราะว่ามันต้องเล่นตั้งแต่แบบดีสุดๆน่าสงสารน่าเห็นใจคือตรงนั้นอ่านแล้วแบบร้องไห้เลยแบบสงสารเขาเลยไปจนถึงแบบ ไม่เอาอะไรไม่ฟังใครไม่มีวันยกโทษอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องเล่นเป็นคน มีลูก เป็นผีแล้วก็แบบในเรื่องก็คือลูกโตเลยอะมาเจอกันกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นการทำงานที่แบบท้าทายมากๆแล้วก็อยากอยากเล่นมาก
เป็นครั้งแรกเลยป่ะที่เล่นเป็นผีหรือว่าก่อน
เป็นครั้งแรกค่ะที่ได้เล่นเป็นผี
อืม
ไม่ถึงกับแบบโหกลัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรารู้สึกว่าเรื่องเรื่องพวกนี้เนาะก็เป็นเรื่องที่เรา มันพิสูจน์ไม่ได้เราก็ไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยแต่ก็พยายาม ก็พยายามตั้งใจอะว่าขอบอกเขาทุกครั้งอะไรเงี้ยอย่างวันเนี้ยก็ตั้งใจมากว่า ขอให้การถ่ายทำผ่านไปด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจากที่เราอ่านบทเนี่ย location สถานที่หรือตัวเนื้อเรื่องเองมันแบบมันชวนให้กลัวน่ากลัวไปหมดเลยอะไรเงี้ย
ผลก่อนร่วมงานกับพี่ออฟลงผู้ดีก็ขโมยซีนปากแดงแจบแล้วเรื่องนี้มาร่วมงานอีกเรื่องนี้บทจะขโมยซีนใครอะไรไงไหมคะ
มันก็เป็นไปตามตัวละครนะคะก็คือโดนัทว่ามันมันน่าสนใจด้วยด้วยภาพรวมของมันอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้แบบรอชมอ่ะแล้วก็คิดว่า มันคงเป็นอีกผลงานหนึ่งที่เราจะมีโอกาสได้เปลี่ยนได้ทำอะไรที่มันเราไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ย